คลิปนี้เป็นคลิปที่หลายๆคนเรียกร้องผมมาเยอะพอสมควรครับ วันนี้ผมก็เลยมาจัดให้ครับ กับ Huawei Watch GT 3 Huawei Watch GT 2 Pro และ Huawei Watch GT 2 เรามาดูกันว่า 3 เรือนนี้มีอะไรแตกต่างกันบ้าง และตอบโจทย์การใช้งานขนาดไหน หากคุณพร้อมแล้วไปรับชมกันครับ อันดับแรกเรามาดูเรื่องของหน้าจอของเจ้า 3 รุ่นนี้กันก่อนครับว่าเขามีความแตกต่างกันขนาดไหนนะ ต้องบอกไว้ก่อนว่า Huawei Watch GT 3 รุ่นใหม่ล่าสุดนะตัวนี้นะครับเป็น Huawei Watch GT Series รุ่นแรกที่มาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ที่สุดครับ เพราะเรือนก่อนๆไม่ว่าจะเป็น Huawei Watch GT 2 Huawei Watch GT 2 Pro หรือว่ารุ่นเก่ากว่านี้หน้าจอที่มีไซส์ใหญ่ที่สุดก็คือ 1.39 นิ้วครับ ตัวเรือนเป็นแบบ 46 มิลลิเมตรแต่สำหรับเจ้า Huawei Watch GT 3 ตัวนี้นะครับหน้าปัดเขาเนี่ยเป็นหน้าปัดตัวเรือน 46 มิลลิเมตรก็จริงครับ เหมือนกับรุ่นอื่นๆเลย แต่ว่าหน้าจอกระจกด้านในของเขาเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่กว่ารุ่นพี่ทั้งหมดเลยครับ เขามาพร้อมกับหน้าจอขนาด 1.43 นิ้วครับ เรียกได้ว่า Huawei Watch GT 3 เรือนนี้ เราสามารถมองทุกอย่างได้อย่างเต็มตา ไม่ว่าจะเป็นการแจ้งเตือน การใช้งานแอปต่างๆ ที่เขามีมาให้ หรือว่าเราลงเพิ่มก็ตามนะครับ เจ้าตัวนี้หน้าจอใหญ่จัดเต็มจริงๆ แต่ส่วนของแผงหน้าจอเนี่ยคือ Huawei Watch GT 3 แล้วก็ Huawei Watch GT 2 ธรรมดาเนี่ยจะเป็นหน้าจอกระจกธรรมดาครับ แต่สำหรับเจ้า Huawei Watch GT 2 Pro เป็นหน้าจอกระจก Sapphire หากใครที่ต้องการความทนทานเนี่ยยังไงก็ต้องมาเลือก GT 2 Pro ครับ ในเรื่องของความสว่างหน้าจอของ Huawei GT 2 และ Huawei GT 2 Pro ตัวนี้เราสามารถปรับความสว่างได้สูงสุดคือ 5 ระดับ แล้วก็ตั้งค่าความสว่างแบบออโต้ได้ครับ แต่สำหรับเจ้า Huawei Watch GT 3 ตัวนี้เป็นอะไรที่ผมชอบมากครับ เพราะว่าการปรับความสว่างหน้าจอของ Huawei Watch GT 3 ตัวนี้สามารถทำได้อย่างละเอียดยิบเลยครับ เขาใช้วิธีการเลื่อนเม็ดมะยมอันนี้ปรับค่าความสว่างจากมากไปน้อยจากน้อยไปหามากได้ตามที่เราต้องการเลย คือไม่มีการแบ่งแล้วว่าระดับ 1 2 3 4 5 ไม่มีนะครับ แต่จะเหมือนแบบว่าเราปรับเหมือนเราเลื่อนการปรับความสว่างของหน้าจอสมาร์ทโฟนอะไรทำนองนั้นเลย คือมันปรับได้ละเอียดระดับนั้นจริงๆ อันนี้คือสิ่งที่ผมชอบมากใน Watch GT 3 นะ เรามาดูเรื่องของตัวเรือนกันบ้าง วัสดุที่เลือกใช้ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หากใครที่ชอบความพรีเมียมต้องมองที่ Huawei Watch GT 2 Pro ครับ เพราะว่า วัสดุของ Huawei Watch GT 2 Pro ตัวนี้เรียกได้ว่าพรีเมียมที่สุดในกลุ่มทั้งหมดแล้ว คือเขามาพร้อมกับเฟรมเครื่องเนี่ยเป็นไทเทเนียมครับ ไทเทเนียมทนทานแน่นอนครับ ทนทานสุดๆแล้ว แล้วก็ด้านหลังของตัว Huawei Watch GT 2 Pro นะครับเขาใช้วัสดุเป็นเซรามิกครับ หากใครที่เป็นคนมีผิวแพ้ง่ายนะครับ ผมแนะนำเป็น Huawei Watch GT 2 Pro เวลาที่เราใส่นาฬิกาเข้าไปนะครับ มันจะไม่ค่อยระคายเคืองผิวเท่ากับแบบพวกพลาสติกหรือว่า material แบบอื่นเนาะ อันนี้คือข้อดีของเจ้า Huawei Watch GT 2 Pro มีทั้งความพรีเมียมแล้วก็ทนทานทุกอย่างครบในตัวเลยครับ แต่ถ้าเกิดเป็น Huawei Watch GT 2 เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับเฟรมเครื่องแบบ Stainless Steel ครับ Stainless Steel เนี่ยมันก็คือวัสดุที่มีความพรีเมียมแล้วก็ทนทานอยู่แล้วครับ แต่ว่าด้านหลังของตัวเรือนนาฬิกาเจ้า Huawei Watch GT 2 ตัวนี้จะเป็นแบบพลาสติกด้านนะ การชาร์จของเจ้า Watch GT 2 ตัวนี้จะเป็นการชาร์จแบบ magnetic นะครับ ตัวชาร์จจะเป็นแบบจุดแม่เหล็กเอามาแปะในการชาร์จนะครับ ส่วน Huawei Watch GT 3 ตัวนี้นะครับ เฟรมเครื่องเขาเป็น Stainless Steel เหมือนกับ Watch GT 2 เลย แต่ว่าตัวเรือนด้านหลังของเขานะครับ วัสดุที่เลือกใช้เนี่ยมันจะเป็นพลาสติกครับ แต่ว่าเป็นพลาสติกเงานะครับ มันก็ให้ความสวยงามแหละ แล้วก็การชาร์จของเจ้า Huawei Watch GT 3 ตัวนี้จะเป็นการชาร์จแบบ Wireless Charge นะครับ แบบเดียวกับที่ใช้ใน Huawei Watch GT 2 Pro เลย คือหากใครมีแท่นชาร์จไร้สายอยู่แล้วเนี่ย เราก็สามารถชาร์จทั้ง Watch GT 2 Pro แล้วก็ Watch GT 3 ได้อย่างสบายๆ ไม่จำเป็นที่เราต้องพกสายชาร์จเพิ่มไปอีกหนึ่งตัวเนาะ ส่วนแบตเตอรี่ของทั้ง 3 รุ่นนี้นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าแบตอึดทั้งหมดเลยครับ คือการใช้งาน 3 รุ่นเนี่ยใช้งานได้ยาวนานสูงสุดคือ 2 อาทิตย์ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนชอบเปิด Always on Display เนี่ยก็อยู่ได้ที่ประมาณ 7 วันกว่าๆนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสายออกกำลังกายประจำก็น่าจะอยู่ได้ประมาณไม่เกิน 1 อาทิตย์นะ ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งชาร์จทีมันก็โอเคแล้วสำหรับใครที่แบบเป็นสายออกกำลังกาย ส่วนใครที่กำลังลังเลว่าถ้าเกิดเราซื้อมาแล้วเนี่ยสายนาฬิกาทำยังไง ทั้ง 3 รุ่น สามารถใช้สายนาฬิการ่วมกันได้เผื่อใครมีรุ่นเก่าอยากอัปเดตเป็นรุ่นใหม่ทำได้ครับ สายนาฬิกาเดิมที่มีอยู่เอากลับมาใช้ได้หมดเลยครับผม เอาละอันนี้ก็คือจบเรื่องของดีไซน์ภายนอกกันแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของเซ็นเซอร์แล้วก็ฟีเจอร์ด้านสุขภาพกันบ้างว่า Huawei Watch GT 2 2 Pro แล้วก็ 3 มีอะไรแตกต่างกันบ้าง และมันจะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของเราได้ขนาดไหนนะครับ อันดับแรกเลยก็คือการวัดค่าความอิ่มตัวของออกซิเจนในเส้นเลือดครับ หรือก็คือ SpO2 นั่นแหละ ถ้าเกิดว่าผมพูดผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ทั้ง 3 ตัวมีมาให้เหมือนกันครับ แต่ว่า Huawei Watch GT 2 หากเราอยากจะวัดค่า SpO2 วันนี้เราต้องเปิดเข้าไปในแอป การวัด SpO2 แล้วก็กดวัดนะฮะ จะแตกต่างจาก Huawei Watch GT 2 Pro แล้วก็ GT 3 ที่จะวัดตลอดทั้งวันที่เราใส่ใช้งาน อันนี้คือความแตกต่างในการใช้งาน SpO2 ส่วนสิ่งที่ Huawei Watch GT 3 มีเซ็นเซอร์ที่แตกต่างจาก GT 2 Pro แล้วก็ GT 2 ธรรมดา ที่ผมรู้สึกว่ามันตอบโจทย์เทรนด์ในตอนนี้ก็คือการวัดอุณหภูมิของร่างกายครับ ที่ ณตอนนี้เทรนด์เวลาเราไปไหนก็ตามเราต้องตรวจอุณหภูมิร่างกายเป็นประจำอยู่แล้วเราสามารถอิง smartwatch ตัวนี้เพื่อดูอุณหภูมิร่างกายของเราก่อนได้เลยครับว่า อุณหภูมิณตอนนี้อุณหภูมิเราสูงต่ำขนาดไหนหรือว่าอุณหภูมิเรากำลังพอดีณจุดนี้เป็นจุดที่ Watch GT 2 Pro และ 2 ทำไม่ได้นะครับถือว่าตอบโจทย์เทรนด์ณตอนนี้ที่เราอยู่ในยุคของสภาวะโรคระบาดครับนอกนั้นไม่ว่าจะเป็นการนับก้าวการวัดอัตราการเต้นหัวใจวัดการนอนวัดความเครียดบารอมิเตอร์อะไรพวกนี้3รุ่นมีเหมือนกันหมดครับเรียกได้ว่าไม่แตกต่างกันเลยที่จะแตกต่างในด้านการใช้งานในชีวิตประจำวันทั่วๆไปก็คือ SpO2 ที่เรือน 2 ไม่สามารถวัดได้ตลอดเวลาวัดได้แค่2 Pro กับ 3 ส่วนการวัดอุณหภูมิของร่างกายทำได้เฉพาะใน GT 3 เท่านั้นนะครับอันนี้คือความแตกต่างในด้านของสุขภาพแต่หากใครที่แบบเป็นสายออกกำลังกายว่ายน้ำตุ้มตามตุ้มตามลงน้ำอะไรพวกนี้ข้อดีของทั้ง3รุ่นเลยก็คือเขากันน้ำ 5 ATM หรือก็คือลงน้ำได้ลึกสุดคือ 50 เมตรครับแต่ความแตกต่างในการลงน้ำว่ายน้ำแล้วเราเอาตัวเราขึ้นมาพร้อมกับนาฬิกาก็มีนะคือ Huawei Watch GT 2 Pro และ Huawei Watch GT 3 เขามีฟีเจอร์ที่เรียกว่า Drain ครับคือเวลาเราใส่พวกนี้ลงน้ำใช่ไหมมันก็จะแบบมีน้ำ ติดเข้ามาด้วยตามช่องลำโพงอะไรพวกนี้แต่ว่า Huawei Watch GT 2 Pro แล้วก็ 3 เขาจะมีฟีเจอร์ Drain ที่จะเป็นการใช้ลำโพงเนี่ยทำให้มันเกิดคลื่นอะไรสักอย่างหนึ่งทำให้พวกสะเก็ดน้ำต่างๆละอองน้ำที่อยู่ด้านในเนี่ยมันค่อยๆทยอยออกมาครับแต่ใน GT 2 ไม่มีแต่ก็อุ่นใจได้แหละคือพวกเขากันน้ำ 5 ATM ลงน้ำได้ลึก 50 เมตรก็น่าจะอยู่กับเราได้สบายๆครับผมเคยใส่ GT 2 ลงน้ำไปแล้วรอดครับยังไม่พังครับใช้ได้ปกติครับส่วนการใช้งานรับสายวางสายทำได้เหมือนกันครับหรือจะใช้นาฬิกาคุยโทรศัพท์ก็ได้เช่นกันเพราะว่าทั้ง GT 2 GT 2 Pro Watch GT 3 3 รุ่นมาพร้อมกับลำโพงภายในตัวแล้วก็มาพร้อมกับไมโครโฟนภายในตัวครับคุยสายรับสายได้สบายๆผ่านนาฬิกาเราและเรื่องของการเชื่อมต่อบลูทูธทั้ง3รุ่นสามารถเชื่อมต่อ บลูทูธหูฟังลำโพงต่างๆเพื่อใช้ในการเปิดเพลงฟังเพลงได้เพราะว่าเราสามารถนำเพลงที่อยู่ในมือถือของเรา sync เข้ามาที่ smartwatch ทั้ง3เรือนนี้ได้ครับเราอยากเก็บเพลงพวกนี้เอาไปฟังเวลาออกกำลังกายแล้วขี้เกียจหยิบมือถือไปทำได้ครับพอเราออกกำลังกายไปวิ่งอะไรพวกนี้สิ่งที่จำเป็นก็คือเรื่องของ GPS ทั้ง3รุ่นมี GPS มาให้ทั้งหมดครับคือ GT 2 Pro แล้วก็ GT 2 เนี่ยเขามาพร้อมกับ GPS แบบ GPS กับ GLONASS แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเจ้า GT 3มีการเพิ่มไป่ตู้เข้ามาแล้วก็กาลิเลโอแล้วก็ QZSS นะครับอันนี้น่าจะเป็นเรื่องของการจับสัญญาณของ GPS ที่ GT 3 สามารถทำได้ครอบคลุมมากกว่าทั้ง GT 2 แล้วก็ 2 Pro ครับและเรื่องสุขภาพเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของโหมดการออกกำลังกายครับก่อนที่ผมจะทำคลิปนี้ผมได้ทำการอัปเดตซอฟต์แวร์ทั้ง GT 2 2 Pro ก่อนจะเอามาชนกับ GT 3 เรียบร้อยแล้วคือเรารอให้ทุกตัวเนี่ยได้มีการผ่านการอัปเดต ตอนที่ GT 3 วางขายครับ ไม่งั้นผมกลัวว่าเดี๋ยวเอามาอัปเดตแล้วมันจะดูไม่แฟร์เท่าไหร่เนาะการใช้งานทั้ง 3 รุ่นโหมดการออกกำลังกายมีให้เรามากถึง100กว่าโหมดเท่าๆกันแล้วครับ ไม่มีตัวไหนที่น้อยกว่าหรือว่ามากกว่าแล้วคือทั้ง 3 รุ่นเนี่ยเขาครอบคลุมการออกกำลังกาย100กว่าโหมดเท่าๆกันเลยครับเรียกได้ว่าแทบไม่ต่างกันเลย แต่สมัยก่อนเนี่ยตอนที่เราทำ GT 2 2 Pro เราจะเห็นเนอะว่าโหมดออกกำลังกายเขาแตกต่างกันมากแล้ว แต่ณตอนนี้คือเหมือนหัวเว่ยเขารับฟัง feedback ผู้ใช้ด้วยแหละว่า มันน่าจะอัปเดตไปได้นะ เพิ่มฟีเจอร์การออกกำลังกายอย่างงู้นอย่างนี้เข้าไป ตอนนี้เขาทำให้เราแล้วครับ 3 รุ่นออกกำลังกายได้มากกว่า100กว่าโหมดครับ โอเค นี่ก็คือจบเรื่องของการใช้งานด้านสุขภาพแล้วก็เซ็นเซอร์ที่เขามีมาให้นะครับ เรามาดูเรื่องของ UI การใช้งานทั้ง 3 รุ่นนี้กันดีกว่า เรื่องของ UI การใช้งานอาจจะไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากเท่าไหร่ครับ คือ Huawei Watch GT 3 รุ่นใหม่ตัวนี้เขามาพร้อมกับ Harmony OS 2.1 เป็น OS ที่แตกต่างจาก 2 ตัวนี้เลย เขามีความลื่นไหลในการใช้งานมากกว่าครับ ที่สำคัญเลยนะครับ นี่คือ Huawei Watch GT Series รุ่นแรกที่สามารถ ตอบข้อความตอบกลับได้แล้วครับ แต่ว่าการตอบข้อความของเจ้า Huawei Watch GT 3 ตัวนี้เขาจะเป็น fix คำให้เราตอบนะครับ ไม่สามารถพิมพ์ตอบได้ คือเราสามารถตั้งประโยคหรือว่าตั้งคำตอบที่เราสามารถตอบกลับข้อความไปได้เนี่ยผ่านในแอป Huawei Health ได้เลย คือหากใครอยากได้ประโยคประมาณนี้สามารถเซตในนั้นไว้ก่อนได้ครับ เวลาที่มีใครเด้งมาจะได้กด Smart Watch ของเราตอบไปก่อนแบบตอบแบบ เหมือนช่วงฉุกเฉินน่ะก็ใช้ Smart Watch ต่อไปได้นะครับ ในส่วนของ Huawei Watch GT 2 และ 2 Pro ตัวนี้เขามาพร้อมกับ Lite OS เหมือนกันครับ แต่มีความแตกต่างกันตรงที่ Huawei Watch GT 2 Pro สามารถลงแอปพลิเคชันเพิ่มเติมได้ผ่าน Huawei Health ในมือถือครับ มันจะมีเมนู App Gallery เราสามารถเข้าไปดูแอปในนั้นได้ แล้วก็โหลดติดตั้งผ่านตรงนั้นเลย หรือจะเป็น Huawei Watch GT 3 ตัวเนี้ยเขาก็สามารถลงแอปผ่าน Huawei Health เข้าไปใน Huawei Health แล้วก็ไปที่ App Gallery เพื่อโหลดแอปติดตั้งได้เหมือนกันครับ ทั้ง 2 ตัวเนี่ยมีแอปพลิเคชันที่สามารถดาวน์โหลดได้ที่ไม่ค่อยแตกต่างกันมากเท่าไหร่ แต่ว่า Huawei Watch GT 3 จะมีแอปที่ครอบคลุมเยอะกว่าครับ ส่วน Huawei GT 2 Pro ก็จะมีแอปที่น้อยกว่า อาจจะเป็นเพราะว่าบางแอปเนี่ยเขาทำออกมาให้มัน support ได้ทั้ง 2 ระบบ แต่ว่าบางแอปทำออกมาเพื่อให้ใช้งานกับ Harmony OS อย่างเดียวเท่านั้นครับ อันนี้ก็คือความแตกต่างในการติดตั้งแอป แล้วก็ใช้งานแอปพลิเคชันที่ลงเพิ่มเติมของ GT 2 Pro แล้วก็ GT 3 ครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากใครมีอะไรสงสัยคอมเมนต์ใต้คลิปผมจะรีบไปตอบทันทีเลย ผมก็คิดว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่เข้ามาดูและกำลังเลือกซื้อสมาร์ทวอชของหัวเว่ยอยู่นะตอนนี้ว่า เอ๊ะณตอนนี้เราจะซื้อเรือนไหนดี คลิปนี้ผมคิดว่าน่าจะช่วยคุณได้ครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีปีใหม่ครับ มีความสุขทุกๆคน แล้วก็รักษาสุขภาพด้วยครับ บ๊ายบาย